ครับผม ทำบุญทำทานนั่งกินอาหารครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขครับ อยากกินอะไรกินอยากทำอะไรทำอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนครับผม
คนต้อนรับมาแล้วคนต้อนรับมาแล้ว
มีเพลงมีคาราโอเกะให้ฟังครับผม ร้านอาหารครัวยายเอิบครับผม นัดสิทธิ์กอเพชรสายมูสายกินครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวพาลุยน้ำท่วม ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึง เนี่ยดูครับ ยืน ฝั่งตรงข้ามวัดโพแตงใต้ครับผม เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับผม น้ำแรงมากครับ นี่กำลังหาปลาครับผม ฝั่งโน้นก็ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรครับผม ตอนนี้น้ำเริ่มลงแล้วครับ ตอนนี้ไม่สักครู่นี้น้ำขึ้น ที่เห็นเจดีย์ขาวๆในวัดโพแตงใต้ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็